โบกมือลาแฟนเก่าเร็วๆ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ คือสาวตุ๊กหากะมาแต่เฮือนแม่ยายหอมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพากันไปใส่บาตรเนาะ แล้วพอใส่บาตรแล้วล่ะก็พากันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะอยู่เว้านำแม่ยายหอมนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ให้เพิ่นเหงาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวอยู่กับหลานสองคนเนาะพี่น้อง ก็เลยอยู่โอ้ลมกับเพิ่นนิดหน่อยแล้วก็จั่งพากันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มามื้อนี้สาวตุ๊กก็จะมาเว้าถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับลาวเนาะพี่น้องเนาะ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับลาว อ้ายน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแบบว่าเป็นเรื่องราวที่น่าภูมิ น่าดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจแล้วก็ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนั้นก็คือ สาวตุ๊กน่ะได้เลื่อนเห็น TikTok มื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วไปเห็นทาง ไอ้นักร้องดังเนาะพี่น้องเนาะ นักร้องดังคือพี่ก้องห้วยไร่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นน่ะได้มาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่แถวปากเซเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ไกลกันเติบเนาะพี่น้องจากบ้านของสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แถวปากเซก็อยู่แถวน่าสิอยู่แถวตัวเมืองแถวแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่แถวนั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างหลายบ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวตุ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้อง แบบว่าบ่เคยไปจักเทื่อนะ ว่าบ่บ่รู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะมีหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าสาวตุ๊กเห็นแล้วแบบว่าดีใจนะพี่น้อง ดีใจที่ทางนักร้องดังระดับประเทศคือพี่ก้องห้วยไร่นะได้มาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคนลาวหลายๆคนก็ดีใจนะพี่น้อง พากันไป ต้อนรับหรือไปเบิ่งคอนเสิร์ตของ นักร้องดังคนนี้นะ โอ้ แน่นเลยนะพี่น้อง ซึ่งสาวตุ๊กเชื่อได้ว่าคนลาวหลายๆคนก็มักและก็ฮักในตัวของพี่ก้องห้วยไร่นะบ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเบิ่งจากการที่ คนหลั่งไหลเข้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ โอ้โห เต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แบบว่าถึงซึ่งแบบว่าต่างคนก็ต่างมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทางพี่ก้องห้วยไร่นะเพิ่นได้มาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศลาวในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตัวสาวตุ๊กเองนะสาวตุ๊กมักเด้พี่น้อง สาวตุ๊กมักฮักในตัวของพี่ก้องห้วยไร่ตั้งแต่คราวที่เพิ่นร้องเพลงที่ว่าไสว่าสิบ่ถิ้มกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวตุ๊กนะติดตามตั้งแต่นั้นมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นได้เริ่มโด่งดังเพิ่นก็ดังจากเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอพอเพิ่นได้เริ่มโด่งดังขึ้นมาแล้วแล้วก็เพิ่นก็มีผลงานละครออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งสาวตุ๊กเองก็มัก มักในการที่ เพิ่นแสดงละครเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนที่ตลกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแบบว่าการแสดงคอนเสิร์ตการร้องเพลงของเพิ่นก็ตลกเพิ่นได้มอบความสุขให้กับผู้ชมนี่ค่อนข้างหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นขึ้นไปคอนเสิร์ตก็จะเว้ากันแบบ เว้าม่วนนะพี่น้องแบบว่าเว้าไปทางตลกเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆแบบเป็นกันเองเนาะซึ่งแบบว่า คำเว้าของเพิ่นน่ะ เป็นคำร้ายแต่ว่า คนที่เราฟังน่ะบ่แม่นคำร้ายนะพี่น้องคล้ายๆเป็นคำหยอกคำหัวไปนำเนาะแบบว่าสาวตุ๊กน่ะรู้สึกแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคนลาวหลายคนก็รู้สึกแบบสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแบบว่าเพิ่นเป็นที่ฮักของหลายๆคนทั้งคนไทยทั่วประเทศแล้วก็ทั้งคนลาวทั่วทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคนลาวก็ฮักเนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างคนลาวน่ะมักในเพลงไทยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพลงไทยน่ะเป็นเพลงที่ม่วนเนาะคือ ทั้งวัยรุ่นทั้งผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นนั่นแหละพี่น้องคนเฒ่าก็จะ มีหลายกะก็มีก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากคนเฒ่าน่ะจะฟังไปเพลงรุ่นเพิ่นพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วพอรุ่นวัยรุ่นก็ กลางวัยกลางคนเนาะพี่น้องเนาะจะมักฟังเพลงของพี่ก้องห้วยไร่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพลงของเพิ่นน่ะอยู่ที่ประเทศลาวนี่ก็ค่อนข้างดังเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าฟังแล้วแล้วก็ม่วนนะพี่น้องเพิ่นร้องเพลงอิหยังก็คือจั่งว่าม่วนไปเบิดสาวตุ๊กเป็นคนหนึ่งนะที่มักการร้องเพลงของพี่ก้องห้วยไร่เนาะพี่น้องเนาะแล้วการแสดงของเพิ่นก็ ดีเยี่ยมนะพี่น้องแบบว่าเบิ่งแล้วก็ ติดใจคือแบบว่า สาวตุ๊กน่ะเห็นเพิ่นแสดงหนังเรื่องใดนะสาวตุ๊กเบิ่งบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวตุ๊กมักในตัวของพี่ก้องห้วยไร่เนาะพี่น้องเนาะแล้วมามื้อนี้ก็ พอเห็นเพิ่นมาร้องเพลงอยู่ที่ประเทศลาวแฮ่งเป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วคนลาวหลายๆคนก็มักแล้วก็พากันหลั่งไหลเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปที่เพิ่นขึ้นคอนเสิร์ตไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็ม่วนซื่นเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย ก้องห้วยไร่มีความผูกพันกับสปปลาวนี่หลายบักคักเลย มาเทือใดก็เว่าคูเทือผมชื่อว่าอัครเดชยอดจำปา นามสกุลยอดจำปามาจากแขวงจำปาสัก บรรพบุรุษข่อยอพยพหนีจากจำปาสักไปอยู่อุบลแล้วก็เลยข้ามถิ่นไปอยู่สกลนคร สายเลือดเดียวกัน ผมมีความผูกพันและก็ฮักแพงกับแม่น้ำโขงบักคักเลย เพลงต่อไปก็เลยอยากจะร้องเพลงเพลงนี้เพื่อบอกว่าสานสัมพันธ์ของพวกเราไม่ได้ห่างกันเลย ที่ได้มาเจอกันเพราะว่าพวกเขานี่คนบ้านเดียวกัน ส่งต่อความรู้สึกเพลงนี้ แทนความรู้สึกของก้องห้วยไร่มอบให้กับพี่น้องชาวปากเซ ทุกๆคนที่ให้เกียรติมาดูพวกเราในมื้อนี้ บ่มีหยัง พังทลายความหักทั้งสองลงได้ แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนรัก หากที่แลด้วยแต่โกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความมาปวดร้าวที่เข้ามาสา บ่เคย คิดจะ
จั่งใดพี่น้องคือแบบว่าเห็นแล้วแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขที่ทางพี่ก้องห้วยไร่น่ะเพิ่นได้มามอบความสุขให้กับคนลาวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคนลาวก็ชื่นชอบในตัวนักร้องไทยนี่ค่อนข้างหลายเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างก็เป็นความ สำพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าดีใจนะพี่น้องดีใจที่ได้เป็นเพื่อนบ้านกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะและทางพี่ก้องห้วยไร่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีมีความผูกพันกับ สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแบบว่าได้ยินคำนี้แล้วแล้วก็ทางแฟนเพลงแฟนคลับก็ดีใจเนาะดีใจที่ ได้ยินคำนี้ออกมาจากนักร้องที่เพิ่นชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสาวตุ๊กเองก็ชื่นชอบในตัวของพี่ก้องห้วยไร่มาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าเพิ่นเป็นคนที่ร้องเพลงม่วนแล้วก็ตลกเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าสาวตุ๊กน่ะดีใจนะพี่น้องดีใจที่ได้เป็นเพื่อนบ้านกับทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าอยากให้สัมพันธ์นี่นะอยู่ไปดนๆอยู่ไปนานๆเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าทางไทยทางลาวนะ ฮักกันเนาะพี่น้องเนาะไทยก็ฮักลาวลาวก็ฮักไทยอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวตุ๊กกะจะขอจบลงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่ดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ